สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ วันนี้นะครับ หลังจากเราไปทำบุญมานะครับเนาะ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนาะ เห็นหมากัดกันนะครับ ตอนนี้นะครับ อีหน้าอะไรนะครับ อีหน้ากบนอนเว็นกับอีขี้คันคากนะครับ กำลังเบ่งยางใส่กันอยู่นะครับ ตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง FC <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง FC นะ ถึงเบ่งยางใส่กัน แล้วใครจะเป็นกรรมการครับ แล้วลูกนอกไส้จะว่ายังไงครับทีนี้ จะเชียร์ใครครับ โอ้ พลังละ พลังเละนะครับ ตอนนี้นะครับเนาะ <laughs> มันเป็นยังไงครับพี่น้อง FC นะ มันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้น เหรอ มันเป็นจั่งใดสู เหรอ มันเป็นยังไง ไปเฮ็ดบุญละคบกันเลยติบ่ คบกันปานหมาเนาะ หมาเฒ่ากับหมาเฒ่านะครับ พี่น้อง FC นะ ขู่กันนะครับ ตอนนี้ว่า โอ้ย ครับพี่น้อง FC นะ เอาน้ำรอดสาดมันเลย เป็นตีนนะสิฮุบนั่นน่ะ บ่ได้สาดเด้อ ฝ่ามือตักเด้อ เด้อ แก่จะตายอยู่แล้วครับ บ่อายบ้านอายเมืองเนาะสูเนาะ คบแล้วคือหมานี่เนาะ <laughs> กัดกันเหมือนหมาครับพี่น้อง FC มันเป็นยังไงครับตอนนี้ อวดอ้างอะไร เรื่องการร้องเรียนอีกแล้วเหรอ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC ในนิทานเรื่องนี้ร้องเรียนเรื่องป่าไม้ โอ้ย นะครับ ต่างคนก็อยากเป็นหนึ่งครับ ต่างคนก็อยากเป็นผู้ชนะไงครับ ออกมาแฉกันแล้วนะ กูไม่หยุด มึงจะหยุด มึงหยุดไป อีเวรอีหีเหม็น <laughs> อีเวรอีหีเหม็น กูจะล้วงแตดมึงจังเลย อีสัตว์ มันว่า โอ้ย ไปโจกหีกันแล้ว บัดนี้ไปหลิ้นหี
ไปดมหีกันแต่มื้อเหิงจัง
เอามาสร้างว่าแต่บัดนี้สูเอ้ย ตายแล้ว อายบ้านอายเมืองเขาเนี่ย มันพอตายแล้วสูนั่นน่ะ นะ มันเป็นยังไงนะครับ พี่น้อง FC นะ เถียงกันแล้วครับ เรื่องร้องเรียนครับ ไม่ลงเส้นไม่กินรอยกันแล้วครับ ทีนี้ เอา
เป็นจังใด
นี่นะคะ เรามาทำงานนะคะ มีคนร้องอยู่แล้วนะคะนะ ก็มีป้าหงอกเศษฝรั่งนะคะนะ แล้วก็ไปพูดแค่คำสองคำนั่นแหละค่ะ นะ นะครับ พี่น้อง FC
แย่งผลงานกันเลยจังใด
เอาแย่งผลงานกันแล้วครับพี่น้อง FC กูไม่หยุด กูไม่หยุดนะ กูไม่เกี่ยวกับชาวบ้าน กูไม่เกี่ยวกับชาวบ้าน อีเศษฝรั่งได้บัดนี้ อีขี้คันคากกันเด้บัดนี้ <laughs> โอ้ย มันจะเหลือได้ยังไงครับพี่น้องเอฟซีนะ อีหยวกเน่านะ เดี๋ยวโดนอีขี้คันคากนี้แฉทีนี้นะ กัดกันเหมือนหมาแล้วครับพี่น้องเอฟซี มันจะไปถึงไหนหรือเปล่าครับทีนี้ ฮะ เอา ด่ากันปานหมาบัดนี้ เอา เป็นจั่งใดสู เกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องเอฟซี โอ้ อีหน้ากบนอนเว็นเอากับขี้คันคากทีนี้ แล้วอีนั่นก็เบ่งยางใส่ใหญ่เลยครับพี่น้องเอฟซี ล้วงแม้กระทั่งหีมัน หีมึงล้างหรือเปล่านั่นน่ะ ทำตัวเหมือนผู้ดีเลยนะ เวลามึงแดกน่ะนะ เวลามึงซิแตกน่ะนะ โอ้ย ยังกับยาจก เพิ่นว่า โอ้ย ตายแล้วนะครับพี่น้องเอฟซีนะ หีมึงล้างหรือเปล่านะ หีเหม็น เพิ่นว่า <laughs> จักหีไผเหม็น จักหีไผหอมบัดนี้ โอ้ย ตายแล้วครับ มาอ้างกันแล้วบัดนี้ ในนิทานเรื่องนี้นะครับ <laughs> มันเป็นจั่งใดบัดนี้ฮะ มันเป็นยังไง อีเวร <laughs> โอ้ย ตายแล้ว อีขี้คันคากบัดนี้ฮะ มึงจะสู้ใครบัดนี้ มึงจะสู้อีขี้คันคากหรือเปล่าทีนี้ โอ้ย ตายแล้วนะ <laughs> อีหน้ากบนอนเว็น
กบกับคันคากบ่
โอ้ อะไรนี่ มิสเตอร์น้ำล้างถ้วยจ้าบ่ โอ้ มันจะเป็นจั่งใดฮะ มันเกิดอะไรพวกมึง โอ้ ออกมาทวงผลงานกันแล้วบ่ โอ้ย ตายแล้ว ผลงานใครเป็นยังไง ผลงานใครดีบ่บัดนี้ สรุปแล้วมันเป็นยังไง ผลงานแย่งผลงานกันบ่หรือยังไง นะ มึงไม่ทำก็อย่าพูด กูจะทำ กูไม่สน ชาวบ้านชาวช่องกูไม่สนแล้ว กูจะร้องแม่งให้หมดเลย นะครับนะ ใช่ไหมพี่ณฐา ขอบคุณมากนะ กูจะร้องให้หมด กูไม่สนกับชาวบ้านชาวช่องนั่นนะ เอา พี่น้องเอฟซี แล้วดูนอกไส้ล่ะทีนี้ ฮะ เอา ร้องให้หมดแล้วพยานพระเอกจะไม่เดือดร้อนเลยเหรอบัดนี้ อ้าว ตายแล้วครับพี่น้องเอฟซี มันเกิดอะไรขึ้น แฉหมดว่าเรียกนางไปกินข้าวเองบ่ โอ้ย ตายแล้ว ฮะ แฉหมดว่าเรียกนางไปกินข้าวเอง เอา มันเป็นจั่งใดยังไปเรียกเขาไปกินข้าวบัดนี้ฮะ โอ้ย เรียกเขาไปกินข้าว อยากได้เพื่อน ว่างั้นเถอะ อยากได้ครูบา โอ้ย จะไปปรึกษาเรื่องคดี โอ้ย โดนหมิ่นประมาทนี่ทำยังไงติ โอ้ มันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้น มันเรียกเขาไปสิแตก เขาออกมาแฉ กูเว้าแล้วไม่นาน มันบ่พอเดือน กูเว้าแล้วนั่นน่ะ พี่น้องเอฟซี เห็นบ่ เป็นจั่งใดบัดนี้ กัดไปทั่วไงครับพี่น้องเอฟซี <laughs> อีนี่ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรนะครับ มึงเอาเข้าไปก็บรรลัยเกิด เห็นไหม ทำไมอีนี่อีหยวกเน่าถึงไปยอมไปจูบปากกับมัน คิดว่าจะเอาอีขี้คันคากนี้นะ ไปที่ไซนงชัยนาทด้วยไง เพราะอะไรครับ ผู้มากด้วยคดี นะครับ จะทำยังไง จะทำอย่างนั้นอย่างนี้ไงครับ พี่น้องเอฟซี เห็นบ่ นะ โดนแล้วครับ พี่น้อง ออกมาแฉว่ามัน อีหยวกเน่าเรียกมันไปกินข้าวเอง เอิ้นมันไปนั่งรถไปด้วยไง เห็นไหม นี่แหละครับ <laughs> โอ้ นะครับ <laughs> เอาเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญไปก็มาฟาดเลยบัดนี้ แล้วเรื่องบุญนั่นนะ นะ ตอนนี้เราก็มาพูดนะครับ พี่น้องเอฟซี มันว่านะ เอิ้นไปกินข้าวน่ะ มันอีหยวกเน่าเรียกมันไปเองนะ นะครับ แล้วตอนนี้ก็ไม่เอ่ยแล้วนะครับ แล้วมันมาฟาดกับแม่นอกไส้มันแล้วครับ ทีนี้เห็นไหมในนิทานเรื่องนี้ นะครับนะ เห็นไหมครับ ออกมาฟาดแม่นอกไส้มันแล้วครับ พี่น้องเอฟซี เห็นไหม แล้วมันจะว่ายังไง โอ้ย หุบปากแล้วครับ ถ้าเดี๋ยวมันจะออกมาพูดยังไงอีหยวกเน่านะครับนะ มันจะออกมาว่ายังไงครับ ก็รอดูนะครับ ในเรื่องนี้นะ ออกมาโชว์ผลงานกันแล้ว ออกมาแย่งผลงานกันแล้ว ออกมาแฉกันแล้ว ครับ ตอนนี้กัดกันยังกับหมาครับ พี่น้องเอฟซี แก่จะตายอยู่แล้วนะ สูว่าสูคักติ บ่อายบ้านอายเมืองก็ติ โอ้ย ตายแล้ว แก่จะตายอยู่แล้ว
มึงล้างไหมหีมึงนะ อีหีเหม็น มึงล้างไหม มึงเคยล้างไหมล่ะ ทำตัวยังกับผู้ดี เวลามึงแดกข้าวนะ อีสัตว์ อีสันอย่างนั้น อีสันอย่างนี้ โอ้ กูสะอิดสะเอียนกับคำพูดมึง อีเวร
อ๋อ นะครับ พี่น้องเอฟซี
มึงไม่ร้อง มึงไม่เป็นไร เดี๋ยวกูจัดการเอง
เพิ่นว่า เออ นะครับ พี่น้องเอฟซี เพิ่นน่ะ ฮ้ายกันแล้ว กัดกันเหมือนหมาครับ พี่น้องเอฟซี <laughs> มันเป็นจั่งใดสูฮะ โอ้ย ตายแล้ว บัดนี้ครับ มันเป็นจั่งใดฮะ ถิ่มพร้าผู้ละเล่มเลย บัดนี้ฟันกันเลยสู ตายไปถิ่ม พวกไม่มีประโยชน์พวกนี้ <laughs> เออ ตายไปฝังไฟจี่ ชีพตาย มันมีประโยชน์อะไร อยู่ไปก็หนักแผ่นดินพวกมึง พวกไม้ใกล้ลงเลื่อยแล้วพวกนี้ ไม่รู้จะล่อมึงวันไหนนะครับเนาะ <laughs> เออ ไม่รู้จะล่อมึงวันไหนพวกเวรนี้นะครับ เอฟซี นะ <laughs>